สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ช่องจริงๆ Channel ภูมิใจนำเสนอ ความม่วนความซื่นให้พี่น้องได้ซื่นอกซื่นใจ พร้อมมอบความสุขให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนกันเลยจ้า มื้อนี้ช่องจริงๆ Channel กะสิพาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงกันจ้า กินข้าวเที่ยงกับหยังพี่น้องฮู้บ่ นี่ค่ะ ลาบงัว ลาบงัวกับผัก คุ้ยใส่ คุ้ยใส่ลาบงัวสาวนี่ แซ่บเด้นี่ อ้ายลาวกินให้เบิ่งอยู่นี่พี่น้อง ใส่ผักคำใหญ่ๆ โอ้ เป็นตาแซ่บแฮง หยำจ๊อบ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 อยู่ เอาข้าวเหนียวใส่นำ เอาข้าวเหนียวใส่นำอ้าย ปั้นใหญ่ๆ โลดมันจั่งแซ่บ โอ้ย เจ้าก็อย่ากินข้าวเหนียวก่อนติล่ะ คุ้ยกับลาบงัวเฮาก่อน เอาใส่ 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 ลองเบิ่งซิมเบิ่งแซ่บบ่ โอ้ย ใส่ผักนำพร้อมตัวนี้ ใส่บักแตง โอ้ย ยัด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 ลงไป เจ้าคือสิเป็นตาแซ่บแฮงแท้ เร็วๆ ฟ้าวกินนี่ กินส้มผักลงนำนี่ ส้มผักมันก็เป็นตาแซ่บคือกันเด้ นี่ลาบงัว ลาบงัวนี่ เร็วๆ แนวกินเฮามีหลายอย่างอยู่ มีปลาทู มีส้มอีก เจ้าก็กินส้มนำติล่ะอ้าย กินแต่ผักอยู่หั่นล่ะ กินบักแตงอยู่หั่นล่ะ เร็วๆ ฟ้าวกัด เร็วๆ ฟ้าวกัด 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 กัดคำใหญ่ๆ โลดมันจั่งแซ่บ อุ้ย ปากเจ้ากินคือเป็นตาแซ่บแท้อ้าย เบิ่งติล่ะ เอา คุ้ยใส่ คุ้ยใส่ คุ้ยใส่ตอนใหญ่ๆ ใส่อีก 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 เอาบักพริกใส่นำ เอ้า คือไปกินก่อน บ่ทันได้ใส่บักพริกอยู่ ยำ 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 กุบกับ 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 โอ้ย ปากเจ้าเป็นตาแซ่บแฮง เยี่ยม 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 เพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นแสดงว่าเพิ่นแซ่บเด้นี่ เพิ่นกดเยี่ยม ใส่ข้าวเหนียวไปคำบักใหญ่หนึ่ง ใส่ ใส่ให้หมู่เขากินนำ อ้าว เอาลงมือ ลงมือ ลงมือ โอ้ กินส้มผักก่อนติอ้าย เอากิน กิน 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 ฟ้าวยำ ฟ้าวยำ โอ้ย คือเป็นตาแซ่บแท้ โอ้ย คุ้ย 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 ผู้ใดกินหลายได้หลาย ผู้ใดกินหลายก็แซ่บหลาย เร็วๆ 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 แย่งกันกินโลด โอ้ย กินนั่นกินนี่มันก็อิ่มดอก อาหารเช้านี่ ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน เอากินไป กินไป กินไป กินเร็วๆ กินเร็วๆ คาแต่ยิ้มอยู่หั่นล่ะ เออ กินนั่น ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน กินลงไป อาหารมีประโยชน์นะ ฟ้าวกินลงไป อย่ากินแต่แนวมันบ่มีประโยชน์ กินผักกินหญ้าลงไปนำ ฟ้าวกิน ฟ้าวกินนี่ กินส้มผักนี่ คุ้ยกับใส่ลาบงัวนี่ เออ กินคือลาวนี่ แซ่บ เห็นบ่ ทั้งเหี่ยพร้อม อ้าว ไอ้นี่กินแต่ส้มผักบาดนี้ กินแนวอื่นแหน่อ้าย กินแนวอื่นแหน่อ้าย ถ้าพากันเว้าหยัง เอากินส้มผัก เอ้า เห็นกันกินส้มผักก็กินส้มผักคือกัน เป็นหยังคือกินแต่ส้มผักล่ะ คุ้ยเร็วๆ ลาบงัวก็ยังเหลือหลายอยู่นั่น กินให้เพิ่นเบิ่ง เบิ่งเร็วๆ ฟ้าวกิน อ้าย อ้าย เจ้าก็กินลาบงัวแหน่ อย่าสิกินแต่ส้มผักหลายนี่ เห็นอยู่บ่นี่ หมู่เขาเอาผักนี่ใส่กับลาบงัวนี่ กินยำกุบกับกุบกับกุบกับอยู่นี่ อู้ย เคยกินบ่ลาบงัวสาวนี่ อู้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่เลือดหลายๆ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด แซ่บอยู่บ่ โอ้ย แซ่บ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  ลาวว่า โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮง เอาข้าวเหนียวมาอ้าย ลองกินลาบงัวคำสุดท้ายให้เพิ่นแหน่ ใส่ผักใหญ่ๆ กินคำใหญ่ๆ เอากินเบิ่ง อ้าม แซ่บ ไปก่อนพี่น้อง แซ่บหลาย บ๊ายบาย คลิปหน้าเดี๋ยวสิมาเฮ็ดเบิ่งใหม่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ